เรื่องเล่าเทพาวันนี้ ผมจะพาทุกคนนะครับไปรู้จักกับ บ้านป่ากอ สลามทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ทุ่งนาเกาะครกนะครับ ซึ่งตอนนี้ ทุ่งนานะครับกำลังเขียวขจีนะครับ และก็ กำลังจะแตกกอออกรวงนะครับ กับ บ้านป่ากอ ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ 5 ตำบลเทพา อำเภอเทพา จังหวัดสงขลานะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับไปย้อน เรื่องราวในอดีตนะครับของบ้านป่ากอ เราไปทำความรู้จักต้นกอ และก็เราไปรู้จัก เรื่องเล่าที่นี่นะครับ ซึ่งบ้านป่ากอนะครับก็จะมี สถานที่ราชการที่สำคัญนะครับ เช่น โรงพยาบาลเทพานะครับ ซึ่งอยู่ที่บ้านป่ากอ ศูนย์วิจัยคณะทรัพยากรธรรมชาติ มอ.หาดใหญ่ ตั้งศูนย์วิจัยอยู่ที่หมู่ 5 นะครับ และก็ มีโรงเรียนบ้านป่ากอนะครับ ต้นกอหรือลูกกอนะครับ หรือเกาลัดป่า ผลไม้พื้นบ้านถิ่นใต้นะครับ ฉายาก็คือเกาลัดเมืองไทยนะครับ ซึ่ง ลูกกอเนี่ย เมื่อผลสุกนะครับ เราก็ ไปเก็บที่มันหล่นจากต้นนะครับ นำมาคั่วนะครับ ให้สุก แล้วก็ อะไรก็ได้ครับมาตำเพื่อที่ให้มันแตกนะครับ เนื้อด้านในเนี่ย นะครับ สามารถที่จะกินได้ ซึ่งลูกกอ อาจจะเป็นของกินเล่นนะครับ ในวัยเด็ก ของบางคนนะครับ ซึ่งเกาลัดเองเนี่ยก็จะมีสรรพคุณ ในการบำรุงร่างกาย แก้อาเจียนเป็นเลือด บางก็ว่าช่วยห้ามเลือด แก้ไอ ละลายเสมหะ นะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับไปย้อน อดีตนะครับเมื่อประมาณพ.ศ. 2429 บ้านป่ากอ มีครัวเรือนอยู่ 7-10 ครัวเรือน ซึ่งคนเหล่านี้นะครับก็อพยพมาจากที่อื่นทั้งหมดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากอำเภอจะนะนะครับ ซึ่งคนที่อพยพเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นความอุดมสมบูรณ์ ของป่าไม้และที่ว่างเปล่า ของที่นี่นะครับ จึงมายึดอาชีพการทำไร่ทำนา ซึ่งในขณะนั้นนะครับยังไม่มีชื่อหมู่บ้าน จากประวัติ มีอยู่ว่า มีครอบครัวหนึ่งตั้งบ้านอยู่ติดทางเดิน เจ้าของบ้านชื่อนายดีมัน นางมูเนาะเอียดหวัง ซึ่งคนที่รู้จักก็ แนะนำมาได้นะครับว่าคือใคร ซึ่งเปิดร้านขายข้าวยำ ซึ่งมีต้นกอต้นใหญ่อยู่หน้าบ้าน คนเดินทางมาจากตำบลลำไพร บ้านปริก บ้านท่าไทร และ อำเภอสะบ้าย้อย มาหยุดพักค้างคืนที่ร้านต้นกอใหญ่ดังกล่าว ในที่สุด ปากต่อปากก็ขยายไปทั่ว จนเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป เพราะในขณะนั้น เวลาผู้คนจะเดินทางไปอำเภอเทพา หรือออกไปบ้านพระพุทธ ก็ต้องมาพักค้างคืนที่บ้านต้นกอใหญ่ ซึ่งสถานที่ดังกล่าวนอกจากมีต้นกอใหญ่แล้ว ยังมีต้นกออื่นๆและต้นกอเล็กๆอีกเป็นจำนวนมาก จึงเป็นที่มาของบ้านป่ากอ และเมื่อมีผู้คนอาศัยตั้งรกรากมากขึ้น ทางราชการ ได้ให้มีการเลือกผู้ใหญ่บ้านขึ้นปกครอง ซึ่งนายขริมนิเหลม ซึ่งเดิมเป็นคนที่อพยพมาจากอำเภอจะนะ ได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรกของบ้านป่ากอ และพื้นที่แห่งนี้ ก็ได้รับการพัฒนา จวบจนถึงทุกวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไป นำเสนอเรื่องราวบ้านเรานำเสนอเรื่องราวเทพา ที่มีความน่าสนใจเพื่อที่จะให้ ทุกคนนะครับได้รับรู้นะครับได้รู้จักว่า รากเหง้าของตัวเองพื้นเพบ้านเดิมของตัวเองมีชื่อมีที่มาอย่างไร ขอบคุณครับ แล้วเจอกันครับเรื่องเล่าเทพาเรื่องต่อไป